สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะพี่น้องป้องไป สวัสดีทักทาย เอฟ พี น้ำช่วง เอฟ ที เอฟ พี ทักทาย เอฟ ซี ช่วงบ่ายๆค่ะพี่น้องณตอนนี้บ่ายแล้วว่าสิพากัน ตำส้มยังบ่ทันได้เตียงอีหยังดอกกินข้าวบ้างสายๆนี่ กินข้าวกับ ป่นปลากับผักลวกแล้วก็ อ่าน ต้มยำตีนไก่แหมพี่น้อง เออกินแล้วก็นอนอีหลากอีเลียมันแดดร้อน มันก็ลมอยู่เดะแต่ว่ามันร้อนเนาะก็เลยพากันอาบน้ำอาบน้ำ ปะปงปะแป้งเรียบร้อยแล้วย้ายนั่งนอนแล้ว อืมเล่นโทรโทรศัพท์หลายเบิ่งโทรศัพท์หลายก็ปวดตาเพิ่นว่า นอนแล้วยายบลก็อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อยมานั่งกิน น้ำโค้กน้ำเป๊ปซี่เย็นๆอยู่นี่ล่ะพี่น้อง แล้วก็เลยสิเว้าเรื่อง อันนี้ <laughs> ยายบลตอบเม่น ยายบลตอบเม่น เอฟ ซี อันเพิ่นถามมาพี่น้อง ยายบลก็ตรงเกินไปยายบลก็เว้าแบบ แบบแบบตรงเกินไปหั่นนะ ตอบตรงแล้วก็ตอบยาวน้อยนึง อันเพิ่นก็บ่ได้อีหยังมากมายเด้ยายบลก็บ่ได้อีหยังมากมายว่าเถาะ อันเพิ่นถามมาว่า ยายวีซ่าคือโดนอันคือนานแท้ เอออันนี้เพิ่นถามมา ยายวีซ่าน่ะคือด้านนานได้แท้น่ะเนาะบัดนี้ยายบลก็เลยโอ้สิตอบจังใดเนาะอืมคือผู้ใดก็อยากรู้นั่นล่ะผู้ใดก็ถามมาแบบนี้ล่ะ ยายบลก็ตอบไปหลายแล้วล่ะก็มีแต่ว่าก็ก็บ่รู้อืมเฮาโทรเฮาอ่ะ อันถามไปทางสถานทูตเขาก็มีแต่บอกว่าอยู่ในระหว่างรอคิวอ่า ตัดสิน ในระหว่างพิจารณา ตัดสินรอคิวน่ะแหมรอคิวพิจารณาตัดสินว่าสิได้หรือบ่ได้น่ะแหมวีซ่าน่ะแหมพี่น้องอะไรยายบลก็เว้าอยู่ตลอดบัดนี้มื้อนี้ ก็มื้อเช้านี่ก็หลังจากที่ยายบลเอา เอาคลิปลงคลิปเฮ็ดกับข้าว เออคลิปกินกาแฟแล้วก็เฮ็ดกับข้าวแล้วก็เอาอันคลิปพ่อใหญ่เลาถ่ายอันสองข้างทางเวลาเราไปอั่นเฮ็ดงานนั่น เราส่งมาให้ยายบลก็เลยมาแปลให้กับ เอฟ ซี ได้เบิ่งแม่นบ่บัดนี้น้องเขาก็เลยถามมาว่า ยายคือนานได้แท้วีซ่าคือโดนแท้ เขาก็ถามมาส่ำนี้ล่ะเออน้องเขาก็ถามมาส่ำนี้ยายบลก็เลยว่ายายบลก็เลยว่าโอ้ยยายบลสิตอบจังใดบัดนี้ก็เลยว่าจั่งซี้ยายบลก็บ่แม่นคนออกวีซ่าเนาะก็เลยว่าจั่งซี้ เออ อัน ถามไปทางสถานทูตเขาก็ว่าอั่น รอนานแหน่จักหน่อยแล้วก็สำหรับคนที่เคยไปเพิ่นก็ว่าก็ประมาณนี้ล่ะ ที่คนที่เขาเคยไปเขาก็บอกว่ารอประมาณนี้ล่ะ อันยายบลก็ถามทางสถานทูตสถานทูตก็ว่า อันรอนานอยู่ ก็ต้องรอรอล่ะเนาะจ้ายายบลก็เลยว่าจั่งซี้แล้วก็ได้ตอบมาบัดนี้ เราเลยตอบมา ว่าที่ถามไปอ่ะ เพียงแต่อยากให้ยายได้ไปอยู่นำตาไวๆชอบเวลายายอยู่กับตามันม่วนดีต้องขอโทษที่ถาม อีหยังประมาณนี้ละเหมือนเราสิน้อยใจหรือเราสิเครียดให้ยายบลก็บ่จัก <laughs> ยายบลก็เว้าหลายไปคันยายบลตอบว่าโอ๊ยบ่รู้ คำว่าบ่รู้ก็คือจบเนาะแต่ว่ายายบลก็เลย มันบ่รู้น่ะแม่พี่น้องบ่รู้สิว่าจังไดแล้วก็เลยความคิดยายบลน่ะว่าโอ้สิตอบจังไดเนาะเพิ่นเลยพิมพ์ไปจังซั่นเลยโอ้สิตอบจังไดเนาะบัดนี้ยายบลก็เลยว่าจั่งซี้ก็ยายบลก็บ่เป็นคนออกวีซ่าก็จริงๆก็แม่น คือเฮาบ่ได้เป็นคนออกวีซ่าเฮาก็เลยตอบบ่ได้ว่าเป็นหยังมันคือโดนเทเหตุผลเหตุและผลที่ที่มันไม่ได้น่ะเพราะอะไร เฮาบ่ได้เป็นคนเฮาบ่ได้เป็นคนพิจารณาบ่ได้เป็นคนออกเฮาก็เลยบ่รู้ว่ามันเป็นเพราะเหตุใด บัดนี้เพิ่นก็เลยว่าที่ถามมาน่ะอยากให้ไป อยากให้ไปอยู่กับตาไวๆมักเวลายายบลอยู่กับตามันมันม่วนดีแล้วว่าที่ถามก็บ่มีหยังดอกต้องขอโทษอีกทีนึงอีหยังประมาณนี้ล่ะอันเพิ่นน่ะขอหกเดือนคือกัน เพิ่นว่าเพิ่นขอหกเดือนคือกัน ขอที่หลังยายบลเพิ่นได้แล้วเออเพิ่นว่าเพิ่นขอที่หลังยายบลเพิ่นได้แล้ว แต่ว่ายายบลน่ะขอก่อนเป็นหยังคือบ่ได้นี่ล่ะเพิ่นเลยข้องใจเพิ่นก็เลยถามมาบัดนี้ยายบลก็เลยว่าโอ้สิตอบจังใดก็ยายบลบ่ได้เป็นคนพิจารณาออกวีซ่ายายบลก็เลยตอบบ่ได้ยายบลบอกเลยโอ้สิตอบจังใดบัดนี้ ข่อยสิตอบจังใดบัดนี้ข่อยก็บ่ได้เป็นคนออกวีซ่าเนาะอีหยังประมาณเนี่ยอัน อันคนที่เพิ่นไปขอหกเดือน เพิ่นก็ว่าประมาณนี้ล่ะแล้วก็ ถามทางสถานทูตสถานทูตก็ว่ามันสิช้าแหน่จักหน่อยให้รอก็สิได้รอล่ะเนาะจ้ายายบลเลยว่าก็เลยเหมือนกับเราสิเครียด หรือน้อยใจอีหยังประมาณนี้ <laughs> พอเราก็เลย พิมพ์ตอบกลับมาว่าที่ถามน่ะ เพราะว่าอยากให้ยายได้ไปอยู่กับตาไวๆเพราะว่าหนูชอบเวลายายอยู่กับตามันม่วนดีที่ถามน่ะก็คือหนูก็ขอหกเดือนคือกันขอที่หลังยายแต่หนูได้แล้วอันนี้ก็ดีใจนำนะคะสำหรับผู้ใดเพิ่นขอหกเดือน ขอที่หลังยายบลได้ก่อนไปแล้วจังเสีย ยายบลก็ดีใจนำอาจจะเป็นเพราะว่า เพิ่นเป็นเมียที่จดทะเบียนบ่มีอ่ากรณีพิเศษบ่ เออเพิ่นได้กรณีพิเศษบ่หรือว่าผัวเพิ่นรวย support อ่ามีเงิน support หลายบ่ อ่าเมียเพิ่นได้ถูกต้องแต่งตามถูกต้องตามกฎหมายบ่ เออหรือว่ามันคนละประเทศกฎหมายยากง่ายกว่ากันบ่อันนี้มันก็ มันก็หลายประเด็นอยู่เด้พี่น้องอืมมันก็สิแตกต่างกันไปอยู่แต่ว่าในกรณีของยายบลนี่ ยายบลบ่รู้นะคะเพราะว่าเขาบ่ได้เป็นผู้พิจารณาออกวีซ่า อืมแต่ว่าคันประเทศเดียวกัน คันประเทศเดียวกันกับยายบล เคยขอสามเดือนแล้วมาขอเปลี่ยนจากสามเดือนมาเป็นหกเดือน ทุกอย่างเหมือนกันหมดไม่ได้จดทะเบียนแต่งงานแล้วก็ไปสามเดือนเพียงสองครั้งไม่ได้ไปสี่หาหกเจ็ดอ่าอาจจะถ้าเราขอเราไปน้อยครั้งอาจจะขอได้ซ่าแน่พิจารณาโดนแน่อันนี้ก็คือประเด็นหนึ่งอีกก็คือประมาณว่าเราไม่ได้จดทะเบียนกันความเชื่อมั่นของสถานทูตก็อาจจะน้อยลง เพราะว่าเราก็เพิ่งไปสามเดือนแค่สองครั้ง อ่าสามประเด็นที่สามก็คืออาจจะแฟนเรา มี เงินการันตีโชว์ให้กับสถานทูตน้อยไปไหม เออบ่รวยบ่บ่มีเงิน อ่าพอที่จะ support ในการที่เชิญแฟนมาเที่ยวเนี่ย หกเดือนเนี่ยมันซึ่งมันใช้ระยะเวลานานค่าใช้จ่ายต้องเยอะขึ้นอย่างเสียแต่เงินเจ้าอ่ะบ่ได้มีหลาย ถ้าสามเดือนโอเคคุณสามารถคุณสามารถการันตี support ได้แบบสบายแต่ถ้าหกเดือนเขาก็อาจจะพิจารณาโดนก็เก้าบออันนี้ก็อาจจะเป็นประเด็นอาจจะเป็น ข้อคิดที่เขาจะเอามาพิจารณาเนาะอันนี้เขาก็ไม่ได้สามารถสิรู้ได้นะยายบุกับเหมือนว่าตรงเกินไป บางครั้งคนเขาตอบตรงเกินไปหรือว่าเอาความจริงมาพูดกันแบบตรงเกินไปมันก็ไม่ดีนะพี่น้องแต่ยายบลเป็นคนแบบนี้เป็นคนที่ว่าไม่ชอบพูดอะไรแบบคลุมเครือ คือคิดแบบใดก็ว่าออกมาแบบนั้นโดยที่เราไม่ได้คิดว่าเขาจะโกรธเราไหม ยังสี่นา เออแต่ที่เพิ่นถามมายายบลยายบลบ่ได้โกรธเด้อบ่ได้โกรธแต่ยายบลตอบตรงเกินไปคือเขาคิดว่าโอ้กูสิตอบจังไดเนาะบัดนี้กูก็บ่รู้ กูบ่ได้ออกกูก็บ่ได้เป็นคนพิจารณาออกวีซ่าเนาะมันติดขัดตรงใดอิหยังจังซี่นะก็เลยว่าโอ้ยยายบลก็บ่ได้เป็นคนออกวีซ่าเนาะก็บ่รู้ล่ะก็ ก็รอนั่นล่ะก็ถามคนที่เขาเคยไป ว่ามันโดนบ่เขาก็ว่าประมาณนี้ละยายเอาสถานทูตเขาก็ว่าโดนอยู่รอเด้อประมาณ สามสี่ เดือนห้าเดือนเขาก็ว่าไป แน่ผู้เพิ่นไปขอที่หลังเพิ่นได้ก่อนเพิ่นอาจจะมีกรณีพิเศษไหม เออ เพิ่นอาจจะมีสิทธิพิเศษไหมเพิ่นเป็นเมียแต่งเพิ่นผัวเพิ่นรวยเพิ่นเคยไปหลายรอบแล้วอหยังประมาณนี้บ่มันอาจจะคนละ คนละอ่าประเด็นไหมแม่นบ่คนละอย่างบ่จังซี่นะจะเอามาเปรียบเทียบกันกับยายบลเลยกะทุกอย่างเลยมันมันก็ไม่ใช่นะคะพี่น้องเนาะไก่บ่ต้องโกรธบ่ต้องเครียดให้ยายบลหรอกยายบลก็บ่ได้โกรธได้เครียดก็ต้องขอโทษคือกันถ้าเหมือนกับว่าพูดออกไปแล้วมัน มันไปทำให้เขาน้อยใจหรือเขาเขาเกิดเขาเกิดว่า โอ้สร้างยายนี่เด้กูถามดีๆก็ตอบมากวนตีนเท่อย่างประมาณนี้นะยายบลต้องขอโทษนะคะยายบลบ่ได้มีเจตนาตรงนั้นเด้อบ่ได้มีเจตนาที่จะไปตอบแบบกวนตีนกวนบาท่าอีหยังดอกยายบลเว้าตรงๆเฮาเฮาก็คิดจังซั่นเนาะโอ้ยสิตอบจังไดเนาะบัดนี้ก็เฮาก็เขียนไปจังเฮาบ่ได้เป็นคนออกวีซ่า ว่ามัน ติดขัดตรงใดจังซี่นะบ่มีคำสิตอบน่ะนะก็เลยว่าโอ้ บัดนี้เพิ่นก็เหมือนกับจะน้อยใจหรือว่าเพิ่นขี้เกียจให้ยายบลก็บ่จักนะแต่สำหรับผู้ใดถามยายบลมานี่บอกเลยยายบลบ่รู้เด้อจะถามนะคะคำว่าคือด้านแท้นี่อย่าถามยายบลบ่รู้คือกัน ถ้าเบิ่งว่ามันสิได้หรือบ่ได้ยายบลสิมารายงานสิมาอัปเดตต่อเนื่องให้ฟังเนาะพี่น้องว่ามันสิได้บ่สามอีหกเดือนเนี่ยมันสิผ่านบ่ ถ้ามันบ่ผ่านยายบลก็จะกลับไปขอสามเดือนนั่นล่ะพี่น้องคือสามเดือนน่ะมันใช้เวลาบ่โดน ในการรอวีซ่านั่นน่ะแต่หกเดือนน่ะมันใช้เวลาโดนเพราะว่าเฮาอ่ะเปลี่ยนจากสามเดือนมาเป็นหกเดือนแล้วเฮาก็บ่ได้แต่งงานเฮาบ่ได้เป็นเฮาบ่ได้จดทะเบียน แต่มันก็สามารถไปได้คือกันสามารถขอได้คือกันนั่นล่ะพี่น้องก็ต้องรอเบิ่งรอฟังการอัปเดตของยายบลเนาะ อันบ่แม่นว่ายายบลบ่อยากไปพี่น้องยายบลก็อยากไปอยู่เพราะยายเราก็ท่าอันนี้ก็ต้องเข้าใจเนาะ อันคันสิถามว่ายายมันเป็นอีหยังมันคือบ่ได้เนี่ยยายบลหาคำตอบให้บ่ได้เด้อพี่น้องเด้อยายทำไมช้าจังตอบบ่ได้ ป่านนี้ยังไม่ได้เหรอยายมันเป็นเพราะอะไรตอบบ่ได้ ยายบลตอบบ่ได้พี่น้องบ่ต้องถาม ถ้าเห็นยายบลได้ยายบลก็จะมารายงานเลยได้บ่ได้ยังยายบลก็จะรายงานตลอดนะคะเออถามว่าได้ไปยายน่ะตอบได้นะคะยายบลวีซ่าออกหรือยังตอบได้นะคะยังไม่ได้ยายบลสิตอบยังซี่อืม ถ้าถามว่าทำไมมันยังไม่ออก มันเป็นเพราะอะไรมันทำไมถึงนานจังเนี่ยยายบลตอบบ่ได้อันนั้นค่ะพี่น้องอันนี้ชี้แจงเด้อพี่น้องเด้อสิบ่ได้มีข้อ ผิดพลาดในการตอบคำถามแล้วก็จะทำให้แบบ อ่ามีความรู้สึกที่ไม่ดีถ้ายายบลตอบไปโอ้กอบตอบกวนตีน ก็ตอบกวนตีนกูแท้กูอุตส่าห์กูหวังกูอุตส่าห์หวังดีกูอุตส่าห์อยากให้ไปเจอไวๆอยากให้ได้วีซ่าไวๆยายบลก็ต้องขอโทษล่ะเพราะว่าคันถามมาในในแบบนี้นะยายบลตอบบ่ได้พี่น้องยายบลตอบบ่ได้เพราะว่าทำไมถึงช้าจังเนี่ย มันเป็นเพราะอะไรยายมันถึงไม่ออกสักทีมันถึงไม่ได้ทำไมถึงช้าจังเนี่ย ก็คือเหมือนกับว่าเขาได้เขาไปขอแล้วเขาไปขอรุ่นรุ่นเดียวกันกับยายบลหรือว่าไปขอที่หลังยายบลแต่ว่าเพิ่นได้แล้วเนี่ยแต่ก็บ่รู้ว่าประเทศเดียวกันบ่หรือว่าคนละประเทศ แล้วก็อัน เขาอยู่ในสถานะเดียวกันกับยายบลบ่แค่เป็นแฟน ไม่ใช่เมียที่ถูกต้องตามกฎหมายเป็นเมียนอกสมรสนั่นนะ อืม ในกรณีนี้บ่แต่ว่าเพิ่นได้เร็วเพิ่นนู่นนี่นั่นเพิ่นไปบ่อยหรือว่าเพิ่นบ่ทันไปเลยเพิ่นมาขอเนี่ยเพิ่นได้เนี่ยถ้าเพิ่นเป็นแบบนั้นยายบลก็ดีใจนำนะคะก็ดีใจด้วยแต่สำหรับยายบลมันบ่รู้ปัญหาที่มันไม่ได้อะมันอาจจะเป็นเพราะอะไรเป็นเพราะเรา เพิ่งไปแค่สองเดือนเอ้ยสองครั้งสามเดือน หรือว่าเป็นเพราะว่าแฟนเรา ไม่มีเงินพอหรือว่าเป็นเพราะว่าเราไม่ได้จดทะเบียน หรือเป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้แหละก็คือนั่นล่ะมันเป็นว่าเฮาบ่ตอบบ่ได้มันทำไมมันถึงไม่ออกสักทียายทำไมถึงช้าจังทำไม มันเป็นเพราะอะไรเนี่ยก็ถามยายบลอันเนี้ยยายบลคือออกตัวเลยว่า ไม่รู้บ่ต้องถามนะคะพี่น้องเพราะว่าถามมาคันยายบลตอบไปก็ เหมือนกวนตีนน่ะพี่น้องประมาณนั้นเนาะเอออันนี้ชี้แจงสู่ฟังบ่ต้องเครียดเด้อยายบลก็ขอโทษคือกันสำหรับผู้ที่ถามแบบนี้มานะคะ จริงๆแล้วน้องเขาก็บ่ได้มีเจตนาอีหยังหรอก ก็บ่มีเจตนาอยากแค่ถามว่า ทำไมถึงช้าจังยายวีซ่า เนี่ยน้องเขาถามมาเนี่ย ก็คือเขาก็อยากรู้นั่นแหละ ทำไมถึงช้าจังเพราะว่าเขาขอทีหลังยายบลแล้วเขาได้ นะคะแต่ว่าเขาอาจจะมีกรณีเป็นพิเศษกว่ายายบลไหม เขาแต่งงานจดทะเบียนไหมเขาเที่ยวไปบ่อยครั้งไหม เขาเคยทำมาแล้วไหม แต่สำหรับยายบลจดทะเบียนไม่ได้จดไปสองครั้งสามเดือน อ่า แล้วก็ เรามาเปลี่ยนวีซ่าหกเนี่ยมันไม่ได้เพราะอะไรหนึ่ง เขาอาจจะนู่นนี่นั่นคือยายบลว่าแล้วแล้วช่วงนี้ก็มาติดสงกรานต์อีกเด้อพี่น้องบ้านนี้ก็จักงามใดเด้อบ้านนี้อ้าวก็ล่อไปนั่นแหละกับผู้ที่อยากจะถามมา เป็นอย่างมันคือบ่ได้ เป็นอย่างคือโดนแทนเนี่ยยายบลไม่มีคำตอบนะคะถ้าถามว่าได้หรือยังยายวีซ่ายายบลก็จะตอบจะตอบว่ายังไม่ได้ นะคะอันนี้เข้าใจเด้อเราก็ต้องขอโทษขออภัยถ้ายายบลตอบไปแบบมันมันเหมือนมันเหมือนกวน กวนตีนเออกวนตีนน่ะนะเออบอกแบบว่าสุภาพโลดเข้าไปเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยฮะล่ะพี่น้อง โอ้ยเนาะจักสิว่าอย่างไร ขอบคุณหลายๆจ้าขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่ทักทายถามไถ่มาเนาะค่ะเนาะกะถ้าสิ่งใดที่ยายบลบอกไปบ่ถืออกถือแกก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้อ